สวัสดีจ้า มื้อนี้พี่น้อง ย่างตลาดนัดอีกมื้อที่สองสิพามาชมตลาดนัดเนาะพี่น้องว่า ตลาดนัดของฝรั่งประเทศสวีเดนมันสิมีอีหยังขายแน่เมื่อวานก็ย่างแล้วรอบหนึ่งแต่กับบ่ทันได้เอาคลิปลงแต่ว่ามื้อนี้ย่างอีกรอบที่สองมาพี่น้องมาเบิ่งนำกันเนาะมา ข้างหลังก็จะเป็นเขาเอิ้นหยังเฮลิคอปเตอร์บ่ รอบหนึ่ง600โครนต่อคนนะคะ บ่เอาแล้วจงเงิน600ไปซื้อปลาแดกซื้อบักฮุงมาตำกินพี่น้องจ้าไปย่างนำกันมามา ขึ้นแล้วพี่น้อง600ได้นี่พี่น้องขึ้นรอบหนึ่ง ไป อากาศก็เป็นทรงครึมครึมครึมฟ้าครึมฝนพี่น้องจ๋า ได้เสือกันฝนพุละตัว เป็นตะเลิบ ไอ้อย่าฟิกซะคอย บุ้ยหมากะเฮาดีแท้น้อ Vad ska du stå här?
Nej, jag bara kollar vad vi tar oss ut. Den är över.
Ja, vi går där hon.
Ja, det är skit.
คนร้าย ลาบูบูลาเบเบ ตุ่มหูตุ่มแห ตลาดนัด ฝรั่ง พี่น้องอันนี้ก็จะเป็นคนเอเชียไปขายหอขายเห็ดด้วยพี่น้อง
Absolut inte.
โนอาหารฮอตสเตียก คนเยอะมากพี่น้อง
Gjort krabb, gjort på jord.
อันนี้ก็จะเป็นพวกไส้กรอกแห้งเออโคนเหมือนกับว่าซาลามี่เป็นไส้กรอกแห้ง
Vill ni smaka någon sorts? Jag brukar bjuda på viltbill här.
อืม พี่น้องคนหลายบ่รู้สิย่างไปจั่งใดพี่น้อง เอาเป็นว่าย่างไปนำทางที่นี่ล่ะ พี่น้องจ๋า คนหลายเดี๋ยวย่างมาพี้ดีกว่า เมื่อวานนี่บ่หลายเด้เมื่อวานนี่เป็นแบบว่าคนแค่ร้านค้าทุกร้านค้าเขาสิบ่ทันได้มาเปิด แต่มื้อนี้ ร้านค้าเขามาเปิดครบทุกร้านแล้วพี่น้องจ๋า มันก็จะออกแบบว่า วุ่นวายพายามนิดนึงเอาพ่อใหญ่รอซื้อขนม เอา สิหันออกมาเบิ่งขนม กูดิดคบเคี้ยวของตัวเอาเงินเด็กน้อยบ่ว่าเด็กน้อยผู้เฒ่าก็ซื้อ มันเป็นขนมแบบ คือจั่งยี เขาเฮ็ดเองเอามาขาย Ta den då, om du vill. ลาบูบูลาแบแบก็หลายพี่น้อง ขนมโดนอกโดนัทน้ำมันเก่าเยอะแยะ พูดคน เยอะมาก Hej då!
Jag kommer. Ja, gör det. Det är bättre då.
อันนี้ก็เป็นพวกบกกอกดองบอกพี่น้อง อันนี้ก็เป็นพวกถั่วต่างๆนานากินแล้วนี่ บ่ได้อธิบายด้วยพี่น้องให้ภาพมันบรรยายเว้าไรก็บ่ได้ยินเอาเป็นว่า ตามนี้แล้วกัน นี่ตัวของตัวเอาเงินเด็กหน่อยพี่น้องจ้า กับซาลามี่คือกันล่ะพี่น้อง มันเป็นแบบว่าไส้กรอกที่หมักไว้นานนะสินะ แต่มันจะมีเนื้อกวางอันมูดกวาง กวางลั่นเดียยูดอหย่างหลายๆอย่าง Ja, jag försökte gå in och ta fram någon bild.
Ja, gör det.
Ja, det är sån jag köpte igår.
อ๋อ ซ้ำมาวะ
Mm.
เป็นพวกไส้กรอกพี่น้อง ซาลามี กวางมูสหยังก็ว่าไป อันนี้ก็จะเป็น ถุงตีนถุงเท้าพี่น้องจ๋า ถืกปานใดเฮีย ถ้าซื้ออยู่ในร้านก็คือว่าล่ะ เป็นทรงอยากวุ่นวายไผกะเตียวในเด้อพี่น้องจ๋า ของตลาดนัดก็คล้ายๆกันกับบ้านเราล่ะเพียงแต่ว่าเพิ่นบ่ได้นี่ แต่ราคาชัดเจนพี่น้องจ๋าราคาชัดเจนมากบอกราคาชัดเจน แต่เขาไม่ใช้เงินสดแล้วตอนนี้ เขาใช้เงิน ในบัตรโอนสแกนอย่างเดียวพี่น้องจ๋า อันนี้ก็ถุงตีนอันนี้อุ่นจนหนาวอดจนหนาวจนร้อนพี่น้องจ๋า4 คู่ 80ถือคู่ละ20มันจะออกเป็นคล้ายๆกันกับคนแกะ เห็นบ่แพะแกะ อิหยังนี่ ทนหนาวได้ระดับหนึ่งเวลาเราใส่ในถุงตีน เอ้ยในรองเท้าพี่น้องจ๋า คนเยอะ มาก อันนี้คือเขาขายอะไรเอ่ย ก็ขนมกูดิด วิลเคบับบริษัท
Ja, det är ju älg eller rådjur.
โอเค ก็เป็นเครื่องจักสานพี่น้องจ๋า เบิ่งดูไม้กวาดเขาเจ้าสานเป็นจั่งใด อันนี้ใส่แบบว่าขนมปังเป็นคล้ายๆหวายพี่น้อง120พะนะ อันนี้ก็เขาเอิ้นอิหยังเพิ่นเอามาอั่นใส่ พวกถ้วยจานสั้นจานใส่พี่น้องจ๋า อันนี้ก็จะเป็นพวกเขียง ไม้เขาเจ้าแก่นอยู่เดะเขียงหั่นเป็นว่าหั่นผักหั่นหมี่4ใบ แล้วก็หั่น ชีสพี่น้องจ๋า เยอะแยะมากมายก่ายกอง เอาไปเก็บเห็ดก็ได้พี่น้องนี่ซุมมื้อนี้เป็นกระตาไปปิกนิกไปเก็บเห็ด อันนี้จะเป็นกระตาที่แบบเขาเจ้าท่อนฟืนสำหรับบ้านใดที่ยังใช้ฟืนอยู่หรือใช้อย่างอื่นก็ได้จั่งซี้เนาะพี่น้อง ราคา 495 เครื่องจักสาน แพงแรงพี่น้องจ๋าแต่ว่าก็มีคนซื้อเดะ เยอะแยะมากมายก่ายกอง ไม้กวาด เห็นบ่เขาเจ้างานฝีมือเขาเจ้า handmade พี่น้องจ้าอันนี้ก็จะเป็น แนวที่ว่าปาดเนยปาดขนมปัง อันนี้ก็แนวรอ กลิ้งขนมกลิ้งแป้ง นี่ก็เป็นช้อนหรือทัพพี แล้วก็เป็นส้อมที่ว่าสำหรับหม้อใดที่เขาเจ้า ใส่พวกเหล็กพวกสแตนเลสบ่ได้แต่อันนี้ก็ใส่ตักน้ำผึ้งพี่น้องจุ่มลงไปแล้วก็เอาน้ำผึ้งหมุนๆๆๆแล้วก็ ประมาณนั้น อันนี้ก็ตักอันนั้นปาดใส่แอปเปิลออกจกออกแล้วก็หมุนแล้วก็ดึงออก ตาฮักพี่น้องจ๋า ไปย่างเฮาบัดนี้ ย่างต่อย่างต่อ โอเค พี่น้องอันนี้ก็เป็นสวนเด็กเล่น ผู้ใดมีลูกมีหลานก็พาลูกหลานมาเล่นแต่ว่าย้านพี่น้องจ๋า นี่เขาเจ้าก็ขายอิหยัง ซาลามี่ไส้กรอกแห้งไส้กรอกหมักคือนั่นล่ะไส้กรอกฝรั่ง เป็นพวกหมู หมูพงหมูป่าอันนี้ก็เป็นเกมพู้นล่ะ เกมหมุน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  ตัวเอาเงินเด็กน้อย พี่น้องเบิ่งอันนี้ กระด้งเอาไปใส่ข้าวกินอิหยังก็เอาไปเฮ็ดนี่ กระด้งกระด้งอันนี้เป็น คนไทยขายนะพี่น้องจ๋า เป็นร้านของคนไทยเราอุดหนุนคนไทยดีกว่านะคะ สวัสดีจ้า
เอาพวกนี้มันก็เป็นสิ่งมันไม่ใช่พวกไม่ค่อยชอบ
กองเข่าพี่น้องกระด้งกระด้งนี่กองเข่า กองข้าวกระด้งแล้วก็ยัง มีอะไรอีก เป็นพวกของบ้านเฮ้าพี่น้องจ๋า เป็นถาดโอ้ไหม มาเบิ่งอันนี้ โอ้ยถ้วยตะไลถ้วยน้อยตะฮักตะมูตะมิพี่น้อง ถ้วยใส่น้ำจิ้มน้ำแจ่ว นี่ โอ้ยตะฮักอันละจักบาทพี่น้อง ว่าคือตะฮักแท้ ถ้วยตาไก่เอาไว้เขาเรียกอะไรนะเอาไว้ทำคลิปเหรอ ถ้วยใบน้อยๆ อันนี้ก็มีเขาเรียกอะไร ดอกกุหลาบ ฮะ
Jag går före hemmet, jag måste bajsa.
<laughs> โอเค โอเค
เอาของมาฝากเขาเขามาซื้ออะไรเนี่ย
ยังจะดูก่อน ยัง
สบายดีเรื่อยๆไม่ต้องคิดมากไม่ต้องรีบตื่นตอนเช้า สบายตื่นเมื่อไหร่จะนอนเมื่อไหร่
เจอของคนไทยยางก้อนแป๊บหนึ่งพี่น้องจ๋า เอาพี่น้องจ๋า คือได้เวลาเอวังเดินมาก็เหนื่อยสักพักหนึ่งแล้ว เนาะพี่น้องจ๋าตอนนี้ก็จะได้ ขากลับ ไปหารถพี่น้อง ไปหารถไปหารถ ไปดูข้ามไปดูฝั่งนั้นมีหนังหมูหนังหมาหนังสัตว์ขายพี่น้องจ๋า ครึมฟ้าครึมฝนเหมือนฝนจะตกเลยพี่น้อง ไปหารถพี่น้องไปหาข้าวกินหิวข้าว มาก็มันก็เป็นของคล้ายๆกันเกือบทั้งหมด ของคล้ายๆกันเกือบทั้งหมดเลย เป็นเสื้อเป็นรองเท้าเป็น ขนม เหมือนกันเสื้อพงเสื้อผ้าคล้ายๆ คล้ายๆคล้ายๆ อันนี้ก็เป็น จาน ถ้วยเอ่ยจานพะนาว่าผิด ถ้วยกาแฟ อันนี้ก็เป็นขายเป็นพวกกระดาษทิชชู่ริบบิ้นเนาะค่ะเนาะ ของเล่น ไปแล้วพี่ๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ช่องสาวไทยไกลบ้านในเด้อพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้สาวไทยกศิลาพี่ลาน้องไปก่อนเพราะหยังเพราะว่าหิวข้าวแล้วสิไปหาแนวกิน เอาพี่น้องจ๋าคนหลายคนเยอะมากเนาะ สำหรับคลิปนี้กะบ๊ายบายเด้อจ้าบ๊ายบายสวัสดีจ้า
En korv med bröd eller vad?